สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาบอกวิธีการรักษาไก่ขาลอยเนาะครับเนาะ จากไก่ผมที่ขาลอยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ไก่ผมขาลอยเนาะครับ ผมใช้วิธีการรักษาก็คือใช้เงิน 0 บาทนะครับเนาะ บ่ได้ใช้เงินจักบาท ก็คือใช้วิธีการรักษาด้วยสมุนไพรบ้านเฮานี่แหละครับ ใช้เวลาการรักษาอยู่ 3 มื้อเนาะครับเนาะ ป้อนทุกเช้าทุกเช้านะครับ 3 มื้อ 3 เช้า ไก่ก็กลับมาขันได้เป็นปกติเนาะครับเนาะ สำหรับสมุนไพรที่ใช้นะครับ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือ หนึ่งเลยก็คือเคียเขาฮ้อนะครับ สองก็คือ ยอดผักขานะครับเนาะ สามก็ยอดผักตำนิล แล้วก็สี่ก็จะเป็นฟ้าทะลายโจรนะครับเนาะ แล้วก็เอากล้วยกับข้าวสุกเสริมให้มันกินนะครับ ส่ำนี้แหละครับ สำหรับกล้วยกับข้าวสุกนะครับ ผมก็จะป้อนเช้ากับแลงนะครับ ส่วนสมุนไพรนะครับ ก็จะป้อนแต่ตอนเช้านะครับ 3 มื้อครับ ไก่กลับมาขันได้เป็นปกติแจ๋วเลยครับ เดี๋ยว สำหรับอันนี้ก็เป็นตอนที่ไก่ผมป่วยนะครับเนาะ ป่วยแรกๆครับ ย่างก็บ่ค่อยมีแฮงนะครับ ย่างก็บ่ค่อยมีแฮง ย่างได้น้อยก็สิหมอบแปะลงนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นสภาพหลังจากผ่านไป 3 มื้อนะครับเนาะ ก็เริ่มกินอาหารเองได้นะครับเนาะ กินอาหารเองได้ ขันได้ หยอกได้ แล่นได้นะครับเนาะ นี่ครับ ก็เริ่มกินอาหารเองได้ ผ่านไป 3 มื้อครับ ก็เริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็รอดตายนะครับเนาะ ด้วยสมุนไพรนะครับ บ่ได้ใช้เงินจักบาทเลยครับ